สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาทำไมมาทำไมยายจะมาเก็บ เนี่ย ผักลืมผัว ไปให้ไก่ นี่เมื่อวานเห็นมันสวยดีเนาะ เดี๋ยวไปเก็บไปให้ไก่เดี๋ยวจะเก็บไข่แต่ว่าเดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูนะว่า ผัก ผักป่าอะไรกินได้มั่งในสวนยายเนาะ คือถ้าเดินไปเจอเดี๋ยวยายก็จะถ่ายให้ดูเนาะอืมว่ามีอะไรที่ว่าผักป่าที่มันกินได้มั่งจะถ่ายให้ดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยอันนี้ก็คือผักลืมผัวนะมีคนถามยายก็ถ่ายให้ดูบ่อยๆเนี่ยจะกินไปจะคล้ายๆผักแว่นนะเพื่อนๆเนี่ยดูให้เหมือนดูให้ดีนะอันนี้ไม่ใช่เนี่ย ใบมันนี่ มันจะหยักๆดอกสีม่วงอันนี้ไม่ใช่นะคะ เนี่ย หยักๆผักลืมผัวใบมันจะเป็นอย่างนี้นี่ดอกสีขาว เนาะ มันจะกรอบๆคล้ายๆผักแว่นเนาะอันนี้ ต้นจะเป็นสีออกม่วงๆอันนี้ต้นสีขาวเนาะ นี่แหละเดี๋ยวยายขอเก็บก่อนนะ นี่ได้ตั้งเยอะ นี่เต็มถังเลยมาเก็บไปก็ไปเจอผักอีก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีก มา เจอโดยบังเอิญเจอผักไหนก็จะบอกผักนั่นเนาะ อันนี้ผักตุ๊กแกนะคะเนี่ย มีสองอย่าง นะมีแบบเหนียวเหนียวเหมือน ขาตุ๊กแก แล้วก็จะมีแบบเนี้ย กินได้ทั้งสองอย่างนะคะอันนี้ผักตุ๊กแก บางอย่างยายก็รู้ว่ากินได้แต่ยายไม่รู้จักชื่อเนาะ เนี่ยมันยังไม่โต มันมีแบบเหนียวเหนียวแล้วก็มีแบบเนี้ย ผักตุ๊กแกส่วนอันนี้ หอมป่า นี่ หอมป่านะคะนี่ ก็เหมือนหอมนั่นแหละเนี่ยเนาะนี่ขึ้นเองโดยธรรมชาติส่วนอันนี้ หญ้าเอ็นยืด นะ มีตัวผู้กับตัวเมียนะอันนี้ตัวผู้ตัวเมียจะใบใหญ่ เนาะนี่หญ้าเอ็นยืด เนาะ ส่วนอันนี้ ก็ ผักนะคะ แต่ยายไม่รู้จักชื่อ น่าจะเป็นผักกาดอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ นี่ก็ผัก เยอะแยะในสวนยายเนาะนี่ ผัก แต่ว่าจะเก็บกินต้องศึกษาดูบ้างนะคะเพื่อนๆบางคนก็บางคนเขากินได้บางคนเขาก็แพ้อะไรเงี้ยต้องกินทีละน้อยๆเอาเนาะ เนาะ อันนี้ก็กินได้นี่กินดอกมัน <laughs> หวาน ฝรั่งเขาชอบมาดูดกินเอาเหมือนดูดเอาน้ำผึ้งจากดอกมีสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีม่วงนะตัวนี้ อืม อันนี้ก็กินได้ดอกมันนะกินดอกมันนะคะเพื่อนๆนี่ดอกมันกินได้ไม่ใช่บัวบกนะคะบัวบกใบมันจะอีกอย่างหนึ่งดอกจะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้ไม่ใช่บัวบกเนี่ย ไม่ใช่ดอกอันนี้นะคะ <laughs> ไม่ใช่ดอกอันนี้ที่ยายเคยถ่ายให้ดูนะ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่ นี่นะคะ กินได้ อันนี้ก็ที่ถ่ายให้ดูบ่อยๆนะคะเพื่อนๆเออตอนนี้ โตแล้ว ออกดอกแล้วนะคะเนี่ย ผักติ้วฝรั่ง เอาไปจิ้มพริกเกลืออร่อย <laughs> จิ้มเล่นๆออกเปรี้ยวๆเนี่ย ต้นฟันสิงโต ก็มีคนถามยายว่ามีขนไหมยายก็ไม่รู้ว่าขน ก็จะเป็นเนี่ยขาวๆอยู่ขอบๆเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีคู่เหมือนนะยายว่านะ มันดูง่ายเนาะวันจริงนี่ขนขาวๆอยู่ขอบๆแต่ใบไม่มีขนนะใบ นี่เริ่มสวยแล้วเห็นไหม เออเขาเรียกอะไรนะ ผักติ้วฝรั่ง อากาศอุ่นๆเริ่มมาเพียบแล้วนี่ ตรงดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ป่านะคะ เห็นไหมนี่ ที่ยายบอกว่าอันนี้มันจะมีสีขาวสีม่วงแล้วก็ สี สีเหลืองนะคะเนี่ย นี่ ต่อไปก็ตำแยนะคะตำแยก็กินได้นะคะ แกงส้มก็ได้ทำชาก็ได้เอาไปผัดก็ได้ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ตำแยนะคะ ตำแยก็จะเป็นเหมือนเหมือนบ้านเราเลยเนาะ สวยๆดูดิ <laughs> นะคะ ดอกไม้ป่าดอกไม้ป่าในสวนเราเอง เห็นไหมทั้งผืนเลยเพื่อนๆ อันนี้ดอกสีม่วงหันไปทางนู้นเป็นดอกสีเหลืองนะคะ <laughs> เห็นว่าธรรมชาติช่วงนี้โอ้โหไม่อยากจะพูดเลย นะ ธรรมชาติมันแบบมันสวยจริงๆอ่ะเพื่อนๆ สวยแบบธรรมชาติดูดิดูดิ ดูเอาสิเนี่ย ไปทางโน้นก็เหลือง มาทางนี้ให้ดูหน่อย ถ่ายบ่อยๆถ่ายประจำก็อยากถ่ายเนาะเพื่อนๆเพราะว่ามันสวย เนาะ อันนี้มันยังไม่บานเพื่อนๆยายเดินผ่านยายไม่เห็นนะเดินผ่านมาเจอพอดีนะเมื่อวานเมื่อวานซืนยายเดินมาถ่ายดอกไม้มันยังไม่บานยังไม่เห็นมันบานพอมาวันนี้อะไรเนี่ย ดูดิ มาวันนี้อะไรเนี่ยเต็มผืนเลยนี่ นู่น นู่น เนาะดูดิ ดู <laughs> ทุกปีเยอะแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเราไม่สังเกต ดูดิเพื่อนๆมันทั้งนั้นเลยนี่ ดอกไม้ธรรมชาติ เห็นไหม เต็มเลย เต็มเลย ผึ้งมาหา มาหาอะไรนะเรียกอะไรนะ มาหาน้ำหวาน หวานนะดอกเนี้ยกินน้ำมัน นี่นะคะผักติ้วฝรั่งนี่นี่นี่เขาจะออกดอกมาอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะแบบว่า ดินมันไม่ดีเนาะเพื่อนๆนะนี่ ออกดอกมาก็จะเป็นอย่างนี้ บางคนเราบางบางทียายก็ถ่ายแบบเก็บเร็วๆบางคนก็ยังไม่รู้จักก็บอกให้ยายถ่ายช้าๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็หญ้าตั๊กแตนนะคะเริ่มออกมาแล้วนี่โหยกินกับส้มตำอร่อยเหาะเลย รสชาติเป็นยังไงก็คล้ายๆยอดถั่วลันเตานะเพื่อนๆนี่ กรอบอร่อย เนาะ มันเป็นดอกไม้ แต่ มันมีหลายสายพันธุ์ด้วยแหละเพื่อนๆเนาะเออก็แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันบางประเทศก็ออกเยอะแล้วบางเทศผักแต่ละอย่างเนาะมันอยู่ที่ความร้อน แต่ละประเทศก็ออก แล้วบางแต่ละประเทศก็ยังไม่ออกเนาะ นี่ไงนี่ต่อไป ก็จะเป็นดอกไม้ หญ้าตั๊กแตนนะคะ พวกนี้ก็กระเทียมป่านะคะรู้ๆกันอยู่นะคะเนี่ยกระเทียมป่าเนอะ นี่กระเทียมป่าอันนี้ยายก็ ขุดมาจากป่านั่นแหละมาปลูกทีนี้ก็ เขาก็จะนี่ เม็ดร่วงมาเขาก็จะขึ้นนี่เห็นไหม ขึ้นเอง ฮะ กระเทียมป่าตำแยเดี๋ยววันหลังให้มันโตวันนี้ก่อน จะพาไปลวก กินกับน้ำพริกอีก เดี๋ยววันไหนตำน้ำพริกก่อนนี่มาเด็ดเอาแถวๆนี้แหละ ผักชีล้อมขึ้นหรือยังเดี๋ยวพาไปดูหน่อยขึ้นหรือยังผักชีล้อม โอ้ยเพื่อนๆมาหาผักชีล้อมไม่ยังไม่ขึ้นมาเห็นต้นฟันสิงโตโอ้ยสวยๆอ่อนๆตรงนี้นี่จำไว้นะจำไว้นะ นี่ดูดิ สวยๆอ่อนๆนี่ นี่ เห็นไหมนี่กำลังอ่อนๆสวยๆเลยโอ้ยเดี๋ยววันหลังยายจะมาหาเอาไปแกง แกงแกงใส่กะทินะคะเพื่อนๆใส่หมูสามชั้น เดี๋ยววันหลังนะ นี่อันนี้ก็ผักนี่มาเจออีกแล้ว นี่ที่ยายเก็บไปกินวันก่อนอันนี้เขาเรียก watercress watercress นี่ นี่ออกดอกมาจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมนี่ วันนั้นยายพามาเก็บไปกินกับส้มตำนี่กำลังอ่อนๆนี่ กินได้เนาะ มันมีเยอะแต่ว่าต้องดูให้ดีๆเนาะเพื่อนๆคนที่ไม่รู้เนาะยายก็ไม่รู้ว่ามันมีคู่เหมือนหรือคู่ไม่เหมือนเนาะเราก็ต้องดูให้ดีๆยายใหม่ๆอันไหนที่ว่าไม่แน่ใจยายก็ถ่าย รูปถามคนที่เขารู้จักอะเนาะนี่ นี่อ่อนๆเลยนี่ โอ้ย เห็นฟันสิงโตแถวๆนี้ ได้สักถ้วยหนึ่งแกงใส่หมูสามชั้นนะ แกงใส่กะทิ โอ้เป็นตาแซ่บ ยังไม่ขึ้นนะคะไอ้ผักชีล้อมกินกับลาบก็อร่อยนะ นะ ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละเดี๋ยวยายจะ เอาไอ้นั่นไปให้ไก่ เอาเอ่อ ผักลืมผัวไปให้ไก่เนาะ ผักทั้งนั้นนี่ นี่ สวยไหม <laughs> ไปเดี๋ยวยายจะไปเอ่อ เอาอะไรนะเอา ผักลืมผัวไปให้ไก่แล้วก็เก็บไข่เนาะ สวย <laughs> มันผสมผสานกันนะสวยๆชอบชอบเพื่อนๆนะ เข้ากับช่วงเทศกาลอีสเตอร์เลยเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยว เอ่อมืดนะวันนี้อากาศยังไงก็ไม่รู้ เคยตัวเพื่อนๆแต่ก่อนไม่สนใจเดี๋ยวนี้เปิดมีแต่จะออกอย่างเดียวแต่ก่อนไม่ออกนะ เอ๊ะเดี๋ยวนี้เปิดประตูมามีแต่จะออก โอ้ โอ้ย สามวันสี่ฟองเอง ตัวหนึ่งไม่ไข่ เนี่ยไข่แค่วันเดียวตัวนี้ ตัวนี้ไข่สามวันทุกวัน มีแต่จะออกอย่างเดียว <laughs>